คุณอ้างพรบใหม่ยอดหนี้ลดลดแต่จริงๆไม่ลดเพราะคำนวณไม่เสร็จผมจะจับโกหกคุณคุณลวรณคุณลวรณคุณโกหกโกหกเรือหายเลยกฎหมายใหม่พรบกยศฉบับที่สองคือพรบกยศฉบับที่สองประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่สิบเก้ามีนาคมมีผลบังคับใช้ยี่สิบมีนาคมผมจับโกหกคุณโทษนะครับคุณใช้เวลาสองปีกว่าทำเหี้ยอะไรอยู่สองปีกว่าประกาศเขาออกมาคุณใช้เวลาทำเหี้ยอะไรอยู่คุณลวรณตอบผมหน่อยได้ไหมข้อที่สองไอ้เบี้ยปรับที่คุณปรับเขาชิบหายไปปวงไปเลยเขาคิดแค่ ศูนย์จุดห้า เมื่อเบี้ยปรับปรับมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะคุณเคยปรับเขาเยอะเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า ถ้าอย่างนั้นแล้วเมื่อคำนวณบนฐาน ศูนย์จุดห้า คุณต้องปรับเกินไปแล้วเท่าไหร่สองยอดนี้รวมกันก็จบแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อสองยอดนี้รวมกันก็เอาสองยอดนี้เนี่ยไปบูรณาการกับยอดเงินต้นจบไหมสิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคุณเคยแถลงแล้วว่าคำนวณเสร็จแล้วหลังจากพรบออกมาแล้วฉบับใหม่ออกมาแล้วประมาณปีกว่าคุณเคยแถลงไว้เฮ้ยคุณจำไม่ได้เหรอว่าคำนวณเสร็จแล้วแก้ตัวเรื่องยอดหนี้ไม่ตรงกันระบุว่าเพราะแอปกยศไม่ได้เชื่อมข้อมูลกับเว็บไซต์ก็เลยให้ใช้เว็บไซต์เป็นหลักคุณบอกว่าแอปกยศ Connect ไม่ต้องใช้ไม่ได้อัปเดตให้ดูที่เว็บเป็นหลักเฮ้ยนี่คุณพูดเองคุณลวรณประเด็นคือคุณจ้างเขียนแอปกยศมาทำไมถ้าอย่างนั้นหรือคุณคอร์รัปชันจากค่าเขียนแอปกันคุณภาพแอปมันถึงสุนัขไม่รับประทานไงนอกจากนี้สิ่งคุณลวรณและกยศแถลงมีความขัดแย้งกันเองอย่าว่าแต่ยอดหนี้ของลูกหนี้กยศหลายล้านรายเลยตัวคุณลวรณกับกยศออกมาแถลงกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เหมือนกันชัยณรงค์กับลวรณร่วมแถลงความคืบหน้าพูดว่าโดยกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาได้มีการคำนวณยอดหนี้ให้แก่ผู้กู้ยืมจำนวนกว่า สามจุดหกห้า ล้านบัญชีเสร็จแล้วเฮ้ยลวรณปลัดกระทรวงการคลังและอดีตผู้จัดการกยศนี่คุณโกหกตอแหลหรือเปล่าเพราะคุณพูดไปแล้วนี่ใช่ไหมวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันหกสิบเจ็ดว่าได้มีคำคำนวณผู้ยอดหนี้ให้ผู้กู้ยืมจำนวนกว่า สามจุดหกห้า ล้านบัญชีเสร็จแล้วมาวันนี้สิบเดือนให้หลังหลังจากที่แถลงคุณลวรณกับกยศกับลำพูดอย่างนี้ปลายปี สองพันหกสิบเจ็ด พบว่ายอดที่คำนวณไว้เป็นยอดของ สามสิบ กันยายน สองพันหกสิบหก ทำให้ยอดนี้ไม่เป็นปัจจุบันอีกครั้งธนาคารกรุงไทยจึงอาสารีแคลให้ใหม่เป็นยอดณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันหกสิบเจ็ด แต่ไม่ได้เสร็จอย่างรวดเร็วท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่าแม่งตอแหลกันชัดๆเลยทุกเรื่องทุกเม็ดเพราะว่าทำไมมาท่านผู้ชมรู้มาลูกหลานท่านรู้มาเพราะว่าลูกหลานกลัวมันมันก็เลยข่มเอาข่มเอากูพอใจกูจะทำอย่างนี้มึงยังไงเดี๋ยวกูจะให้ทนายยื่นจดหมายไปมึงก็ไปที่ศาลไปขอประนอมหนี้แล้วในสุดมันก็จะเป็นยอดหนี้ใหม่ซึ่งไม่ใช่ยอดหนี้เก่าท่านผู้ชมครับถ้ามีจดหมายจากกยศให้ไปประนอมหนี้มาหาพวกเราเอาจดหมายมาแล้วเราจะให้ทนายความตอบไปถ้าตอนนั้นคุณจะคำนวณไม่เสร็จแล้วตัวเลขผู้กู้ที่ได้รับประโยชน์ สอง จุดเก้าแปด ล้านรายมาจากไหนภาระหนี้ลดลง ห้าหมื่นหกพัน ล้านกว่าบาทมาจากไหนพวกคุณมโนขึ้นมาเองเปล่าแล้วนี่เขาให้โอกาสคุณคำนวณหรือจัดการเป็นปีๆหลังพรบกยศฉบับที่สองบังคับใช้ตั้งแต่เดือนยี่สิบมีนาคมสองพันหกสิบหกมาถึงสิบหกเดือนหรือหนึ่งปีสี่เดือนเข้าไปแล้วถ้าคุณมันบอกว่ายอดที่แถลงตอนนั้นไม่ตรง recalc ไม่เรียบร้อยก็แสดงว่าพวกคุณที่ทำงานกันมั่วๆชุ่ยๆระบบคุณแม่ง fuck up แล้วออกมาโกหกประชาชนเพื่อขายหน้าเอาผ้ารอดใช่หรือเปล่า